สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ เรามีโตโยต้านะหัวจรวดปี 2001 ครับมาชี้เป้ากันครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องยนต์เป็นตัว 3,000 นะครับดีเซลครับเครื่อง 5L นะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์ธรรมดาครับพวงมาลัย power แอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับ คอมแอร์เบิกใหม่นะครับนะตัวเพิ่งเปลี่ยนครับนะเจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับ เบาะ3แถวหมุนได้ด้วยครับนะตัวนี้ ตัวถังเดิมบางครับ ก็ช่วงล่างนี่ทำมาใหม่ครับสายพาน timing นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับเครื่องนิ่ม นี่ เกียร์ชิดๆครับเลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 180,000 กว่ากิโลนะครับภาษีนี่ก็ เดือนกันยาครับ65นะครับนะ พร้อมพรบครับสนใจดูรถคันนี้ได้อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 139,000 บาทครับ 139,000 บาทใครสนใจก็ สามารถติดต่อผู้ขายได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับ มีเบอร์โทรให้ในนั้นเรียบร้อยครับมุมล่างขวามือครับลูกศรเล็กๆกดไปตรงนั้นครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้นะครับ ถูกใจยังไง แล้วก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับถ้าสงสัยอะไรก็ลองข้อความไปทาง Facebook ให้ส่งรายละเอียดส่งรูปส่งคลิปอะไรประมาณนี้ให้ดูก่อนก็ได้ครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ